ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแฉฮีโร่รายการที่จะเดินเกมการฟาร์ม Enzo สำหรับมือใหม่นั่นเองนะครับ อย่างแรกก็คือต้องทำความเข้าใจของสกิล Enzo ก่อน ว่าดียังไงสำหรับ map ใหม่นะครับ Enzo เนี่ยเป็นตำแหน่งฮีโร่ป่านะฮะ ประเภท assassin ที่มี mobility ค่อนข้างที่จะสูงตัวหนึ่งเลยนะครับ จึงเหมาะสำหรับการเล่น map ใหม่ สกิลของ Enzo เนี่ยนะฮะถ้าให้สรุปสั้นๆเข้าใจง่ายก็คือสกิล passive นะครับยิ่งตีไกลก็ยิ่งตีแรง สกิลที่1นะครับเมื่อใช้สกิลจะเคลื่อนที่ไปในระยะสั้นๆ แล้วก็ตีแรงพร้อมติด slow แล้วก็วิ่งไวขึ้นนะครับสกิลที่2เนี่ยเมื่อใช้ก็จะวิ่งไวขึ้น หากใช้เกี่ยวโดนศัตรูแล้วก็จะเพิ่มโบนัส damage แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันนะครับทำให้ Enzo เนี่ยนะฮะตีแรงแล้วก็ถึกขึ้นมาก แล้วก็หากเราสามารถสังหารศัตรูได้แล้วก็ในระยะเวลาสกิล2นะครับจะลด cooldown ลงสูงสุดเหลือเพียง 1 วินาทีเท่านั้นเอง แต่ถ้าหากเราไม่ได้เกี่ยวโดนศัตรูแล้วก็หรือศัตรูไม่ตายในระยะเวลาของสกิลก็จะลด cooldown เหลือประมาณ 4 วินาที นอกจากนี้สกิลก็ยังมีสกิลที่สามารถยกศัตรูข้ามหินหรือข้ามกำแพงใหญ่ๆได้ ที่ปกติไม่สามารถข้ามได้อีกด้วยนะฮะสกิล ultimate สกิลนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยนะฮะใช้สกิล2โดนเท่านั้น สกิลนี้เมื่อใช้นะครับ Enzo ก็จะโดนโจมตีเบาลง 50% ด้วยนะฮะขณะที่พุ่งไปเนี่ยและเมื่อได้ kill หรือ assist เขาจะโจมตีเร็วขึ้นอีก 75% พอวิ่งเร็วขึ้นอีก 70% สกิลนี้นะครับจะส่งผลให้ Enzo เนี่ยนะฮะอยู่ในสถานะไหล ซึ่งก็คือในวง fight ใหญ่ๆเนี่ย Enzo จะสามารถไล่ kill ได้เรื่อยๆนั่นเอง นอกจากนี้สกิล ultimate เนี่ยนะครับจะเป็นการพุ่งไปหาศัตรูสามารถใช้ข้ามหินหรือข้ามกำแพงที่สกิลปกติไม่สามารถข้ามได้ด้วยโอ้โห ข้อที่2นะครับการ combo สกิลของ Enzo นะฮะก็คือศัตรูที่อยู่ในระยะวงสกิลนะครับก็จะมีสกิลที่2แล้วก็ต่อด้วยสกิล ultimate แล้วก็สกิลที่1แล้วก็สกิลที่2อีกทีเพื่อยกแล้วก็ตีธรรมดา หรือจะเป็นการกดสกิล ultimate ศัตรูที่อยู่นอกระยะวงล้อสกิล2แล้วก็กดสกิล1เพื่อย่นระยะ แล้วก็สกิล ultimate ตีธรรมดาแล้วก็สกิล2ยกแล้วก็ตีธรรมดาอีกทีเฮ้ย ข้อที่3นะจ๊ะการเดินเกมเบื้องต้น การเดินเกมของ Enzo นะครับเริ่มที่ buff ฟ้าก่อน จบที่ buff แดง พร้อมที่ gank lane เพื่อนกดดันศัตรูและพยายามแย่งมังกรตัวแรกให้ได้ ข้อควรระวังนะครับ พยายามไม่ใช้สกิล2ยก เพราะถ้าหากใช้ไม่ชำนาญนะครับจะทำให้ creep ป่าออกนอกระยะสกิลแล้วก็จะรีเลือดได้ กรณีนี้จะทำให้การฟาร์มของเราช้าลงนั่นเอง ข้อที่4นะครับจุดเด่นและความเก่งของ Enzo เป็นฮีโร่ที่มีสกิลการเคลื่อนที่ไวและสามารถเติม fight หรือทำเลนได้อย่างดีเยี่ยม ต่อมาก็จะเป็นฮีโร่ที่เก่งในเรื่องดักสังหารหรือ 1-1 กับฮีโร่ mage หรือ carry อีกทั้งยังเป็นฮีโร่ที่สามารถทำจังหวะให้ทีมได้ด้วย เป็นฮีโร่ที่มีสกิลข้ามหินทั้งยกศัตรูข้ามหินด้วยสกิล2และสกิล ultimate ที่สามารถพุ่งได้ และข้อสุดท้ายเป็นฮีโร่ที่มีสกินสุดเท่ก็คือ White Tiger Enzo มาแล้ววันนี้1สกิน2ร่างบอกเลยว่าสวยที่สุดเท่าที่เคยมีมา เข้าเกมเลย